สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีทางพรรธน์พลคนรากหญ้านะครับ วี หนึ่ง และ วี สอง ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ร้านป้าแอดของเก่าครับขายของเก่าทุกชนิดนะครับ เกี่ยวกับอะไรรถยนต์ มีรถใหม่รถเก่าไอ้รถใหม่ไม่มีพูดผิด <laughs> มีแต่ของเก่านะขอคำว่าของเก่าต้องมีแต่ของเก่ารถเก่า มีหลายอย่างนะ ใช้ได้มั่งไม่ได้มั่งมาดูเอากันแล้วกันนะ ตามสภาพเนี่ยเอาแบบอันนี้สตาร์ทติดเลยฮะสตาร์ทติดไหมน่ะ
ติด
ติด
นู่นคุยกับป๋านู่นเลย
ถามถามเฉยๆไม่ซื้อ
สวยไหม
โอ้เนี่ย นี่มาจากมหาสารคามนะ เป็นบิ๊กเอ็มเนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็ดีอันนี้ก็แข็งแรงดูนะสตาร์ด้าตัวนี้ เออ แต่แย่ครับทุกคน รถอีแตนนี่ก็มีนะเนี่ยอีแตนเนี่ย อีแตนนี่ราคาเท่าไหร่ต้องมีเกียร์กลางด้วยเนี่ย มีเกียร์กลางด้วยเดี๋ยวลองถามดูด้วยเผื่อเผื่อมีใครสนใจ เกียร์กลาง อีแตนตัวนี้น่าจะเป็น เอ่อ เดี๋ยวดูกันกี่แรง เครื่อง เครื่องสิบเอ็ดแรงเนี่ยไอ้คันนี้เครื่องสิบเอ็ดแรงนะ เครื่องสิบเอ็ดแรงมี มีเกียร์กลางแล้วก็ มีเนี่ยเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ พี่ไออีแตนนี่เท่าไหร่เนี่ยพี่ อีแตนเท่าไหร่ ครับ
เนี่ย หมื่นห้า
อีแตนนะ อ่าอีอีแตนไม่ใช่รถไถอีแตนสี่หมื่นห้า โอ้โห อีแตนสี่หมื่นห้าครับทุกคน นี่สี่หมื่นห้ากระบะมาให้ดูเป็นดูกัน กี่เกียร์มีห้าเกียร์น่าจะเป็นห้าเกียร์แหละนะนี่มีมี slow ด้วยนะสี่หมื่นห้ามี slow ด้วย โอ้โหนี่ มีแหนบสองชั้นมีมีเอ่อมีเกียร์กลางนะครับมีเกียร์กลาง ยางยางเต็มดีนะ ยางเต็มดี แต่ระบบเบรกนี่ไม่แน่ใจนะแต่น่าจะใช้ได้แหละนะครับ เครื่องเป็น อี ที เครื่องนี้เป็น อี ที อ่ะ โอ้ ผมว่าน่าจะบรรทุกได้ไม่ต่ำกว่าสองตัน เนาะอ่ะบรรทุกได้ไหมสองตันนะ เนาะ สองตัน เออมีคนถ้ามีใครตามหาเนี่ยโทรมาเลยติดต่อมาเลยเนี่ยอีแตน เครื่องสิบเอ็ดแรงนะครับมีเกียร์กลางด้วยตรงนี้ พร้อมใช้ พร้อมใช้นะครับทุกคนนี่ อันนี้เป็นสี่ห้านะครับกำลังรอซ่อมอยู่ สี่ห้ากำลังรอซ่อม อันนั้นก็เป็นอีแตนเหมือนกัน มีเยอะเลยทุกคน เป็นเครื่อง รถไถนาเดินตามก็มีครับเครื่องดีอยู่นะไอ้โครงดีอยู่ เครื่องนี้แกะไปขายแล้วแหละมาเดินตรงไหน ไม่ได้มาตั้งนานแล้วโล่งมันโล่งเลยนะปรับสภาพใหม่ ฮะ
เข้าใหม่หมดเลย
เข้าใหม่หมดเลย อันเก่าที่ขายหมดแล้ว
เจ็ดล้าน สามสิบคันรถ
เอามาลงเจ็ดล้าน
เอาขายเหมาเข้าไปเจ็ดล้าน
โอ้โห คนที่ไหนมาเหมาไปอะ
ข้างใน
คนที่ไหนมาเหมาไปเจ็ดล้าน
สระบุรี
อ๋อ เจ็ดล้านเลยนะ ที่เคยถ่ายเนี่ยไปหมดเลยนะ
ครับมาใหม่หมด
โอ้ซื้อมาใหม่ โอ้โหเหมาไปทั้งหมดเจ็ดล้านนะครับ เอาเหมาไปที่จังหวัดสระบุรีนะลุงก็บอก โอ้โหเจ็ดล้านแต่นี้เอามาลงใหม่นะมันเลยดูโล่งๆ เออแสดงว่าเขาไปเปิดร้านใหม่หรือยังไงไม่รู้นะ เนี่ยไอ้มันนี่เป็นน่าจะเป็น นิสสันดีเซล เครื่อง นิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดง อันนี้ก็น่าสนใจนั่นนะ เนี่ยใครที่มองหาเครื่องนะครับทุกคน ผมผมเคยรีวิวไปหลายหลายครั้งแล้วเขาบอกผมว่าทำไมไม่บอกราคา โอ้โหนี่พูดแบบ ไม่คิดเลยนะท่านคิดดูกันแล้วกันว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะถ้าผมไปบอกราคาว่าไอ้ตัวนี้เท่านั้นไอ้ตัวนั้นเท่านี้ตัวนี้ วันนี้ทั้งวันผมรีวิวไม่หมด ผมรีวิวไม่จบแน่ถ้าใครอยากรู้โทรมาถามเบอร์ป้าแอดร้านหน้าคลิปด้านล่างคลิปเนี่ย วางไว้ได้เลยใครอยากรู้ราคาตัวไหนโทรมาสอบถามได้เพราะว่าผมไม่รู้ ราคาครับผมมีหน้าที่รีวิวอย่างเดียว อยากรู้ราคาโทรมาถามป้าแอด อันนี้มาลมเบรก ปิกอัพ belt safety belt โล่งจริงๆอะ ที่ไหนได้เขาบอกเขาเหมาไปอ๋อเขาเหมาไปเจ็ดล้าน สิบคันรถสิบล้อสิบรถสิบคันรถพ่วง ไปที่สระบุรีนะถ้าใครที่อยู่ใกล้ๆสระบุรีลองไปดูร้านของเก่าไม่รู้ว่าร้านอะไรอะแต่เขาเหมาไปจากร้านป้าแอด แล้วป้าแอดก็ สั่งเข้ามาใหม่ ถึงว่ามันโล่งหูโล่งตาจังเลย เนี่ยล้อกระทะก็เป็นล้อกระทะมือสองนะ เนี่ยล้อกระทะมือสองนะ ยังก็ยังดีอยู่นะครับเนี่ย อันนี้ยังใหม่อยู่เลยนะมันมันไม่ได้ไม่ทำสีนะบอกเลยนะว่าไม่ได้ทำสี บางที่นะเขาเหมา เขาเหมาแบบว่า เอ่อแกะออกจากบางคนเขาซื้อเนาะซื้อรถใหม่ป้ายแดงมามันเป็นแบบ อ่าที่ไม่มีล้อแม็กเขาก็ขาย ขายถอดออกมาเขาก็มาขายให้ป้าแอดต่ออีกต่อหนึ่ง นี่ก็เป็นในพวกเฟืองนะครับ เฟืองแหนบ อะไรที่มันใช้ใช้ได้ที่ว่ามันหาซื้อไม่ ถ้าเราไปหาซื้อที่ร้านของอะไรของตัวใหม่มันก็จะมีราคาที่มันแพงแล้วก็มาเดินดูเชียงกงอันนี้ปีกนก เป็นผานรถไถก็มีครับเนี่ยเห็นไหม รถไถมีทุกรุ่นอะ ตั้งแต่ไอ้พวกผานใหญ่ๆอะรถ รถไถฟอร์ดรถไถโควต้ารุ่นใหญ่มีแต่กระทั่งรถไถดัดแปลงรถไถนาเดินตามก็มี อันนี้ยอย กากบาทนะ ไอ้ตัวนี้มุมนี้ก็เป็น พวกพวงมาลัยนะ พวงมาลัยอันนี้ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิก ของรถยนต์หรือว่ารถเก๋งนะมันเลือกดูเอานะ ปั๊มน้ำมัน power นะเขาเรียกปั๊มน้ำมัน power อันนี้ก็เป็นอ่า อ่าอะไรนะของเนี่ยรถเขาเรียกผมก็ลืมไปละมันเยอะจนเรียกไม่ถูกอะนะ อันนี้ใหม่นะ บางอย่างก็ใหม่นะครับ เอาเนี่ยมาเดือมาดูมาดูเครื่องกันหน่อย มาดูเครื่องกันหน่อย เครื่องเนี่ย อันนี้อะไร อี ที อะไรเจ็ดเจ็ดแรง เจ็ดแรงอ๋อเจ็ดสิบนี่เจ็ดแรงฮะ เจ็ดแรง มันน้อยแท้เจ็ดแรงไว้สูบน้ำอย่างเดียวแหละ นะ เนี่ยโอเคถ้าท่านใดที่ อยากจะสอบถามว่ามันมีอะไรที่มันขาดเหลือที่มันหาไม่ไหนไม่ได้แล้วลองลองโทรลองโทรมาสอบถามร้านป้าแอดได้นะ หมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวผมจะวางไว้หน้าจอนะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วย เดี๋ยวรอเดินทางนะวันนี้หลังจากที่ผมออกจากร้านป้าแอดแล้วก็ผมจะเดินทางไปที่ ช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จะไปส่งเจ้า เอ็ม เจ็ดสิบ แบบนั้นนะครับแต่ไม่ใช่คันนี้แบบนั้นแหละ สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดี พรรธน์พลคนรากหญ้าครับคลิปนี้ กำลังจะเดินทางไปที่ เอ่อช่องเม็กอุบลนะครับ ก็พอดีมีลูกค้านะอยากจะได้ล้อเหล็กสูงสูงยาวๆเดี๋ยวก็ เอาเอาที่เอาเอาสองเลยใช่ไหม
ต่อเมื่ออันเดียวเลย
ก็อันเดียวกันนะเอาลงอีกอ๋อตรงนี้ป่ะ
อ่านั่นแหละครับ
เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงหน่อยลงหน่อย
ปล่อยเลย
เดี๋ยวลงก่อนลงก่อนมันยังไม่เข้าล็อก เดี๋ยวมันยังไม่เข้าล็อกอีกหน่อยอีกหน่อยโอเคเอาขึ้นเลย อ่ะโอเค
ปล่อยเลย
เอาละอ่ะ นี่ ล้อเหล็กครับ ล้อขอบสามสิบนะ ลูกค้าที่อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับฝากบอกว่าเอาไปให้ด้วยอยากจะได้นะมีอยู่คู่เดียวนะ ไอ้ตัวนี้เป็น ขอบสามสิบนิ้วนะครับใหญ่กว่าธรรมดาถึงสี่นิ้วแล้วก็ตัวเล็บมันอ่ะ อ่าประมาณสามนิ้วนะครับเนี่ย เห็นไหมอันนี้คือตัวตัวสามนิ้ว ไอ้ตัวสามสิบนิ้วนะไอ้ตัวนู้นเป็นตัว ตัวตัวเล็กไหมเนี่ยไอ้ตัวเล็ก เอามา เอาทีละอันนะอ่ะ เอาทีละอันหรือเปล่า เดี๋ยวขึ้นคู่เลย
เกาะรูนี้เดี๋ยววางทีละอัน
อ๋อ
เกาะเกาะเกาะรูนอนเนี่ยมันจะได้ตรงกลางจะได้วางได้ง่าย
โอเค โอเคโอเค
เรื่องเกาะเกาะนี่ก็ได้ครับ จะได้วางทีละอันได้ง่าย
อ่า
เกาะนอกนี่แหละเกาะฝั่งนี้แหละฝั่งนี้ ได้ ปล่อยเลยปล่อยเลย
ขึ้นทีละอันนะ อุ๊บ
จับได้เดี๋ยวเดี๋ยวก็แจ้งไปท้าย
ได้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 จับ แท็กไฟท้ายไม่คุ้มเลยนะฮะนี่ ก็พอได้ค่าน้ำมันรถนะฮะ ก็ลูกค้านะลูกค้า เอฟ ซี อยากได้อ่ะปอวางเลยครับวางเลย โอเค เดี๋ยว อ้าว บริการเต็มที่เลย ขอบสามสิบใหญ่มากเลย เดี๋ยวไอ้ตรงนั้นมันคล้อง มันคล้องไปด้วย จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อยเดี๋ยวมันจะโดน ทับเลยไหมทับเลยทับเลยป่ะอ่ะเดี๋ยวผมเชือกมัดเออทับเลยทับเลยดีกว่า โอเค โอเค อึ๊บ <coughs> อ้าวพอแล้วครับไปเลย นี่ฮะสามสิบครับ ลูกค้าตาลสุมลูกค้าอำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีฮะอันนี้กำลังจะเดินทางไปช่องเม็กเนี่ย อึ๊บ นี่ฮะ